สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำถามชวนคิดแบบนี้ไหมคะ ถ้าคนทำขนมปังอบเค้กแล้วใครละอบคนทำขนมปัง เป็นคำถามที่เอ่อเหมือนจะคมคายนะคะ เรามักจะได้ยินเวลาคุยกันเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเรื่องการมีอยู่ของผู้สร้างอะไรทำนองนั้น
ครับผม ก็เป็นคำถามที่ใช้กันบ่อย
ใช่ค่ะ มันเหมือนจะชี้ไปที่ปัญหาว่า เอ๊ะ ถ้าทุกอย่างต้องมีคนสร้าง แล้วใครสร้างคนสร้างล่ะ มันจะวนไปเรื่อยๆ ไม่จบสิ้นหรือเปล่าแบบนั้นนะคะ วันนี้นะคะเราเลยจะมาอ่ามาลองวิเคราะห์กันดูว่าทำไมการเปรียบเทียบเรื่องเค้กกับคนทำขนมปังเนี่ย ถึงถูกมองว่าอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เราจะอิงจากแนวคิดในบทความอุปมาเท็จ การสร้างเค้กและผู้สร้างนะคะ ลองมาดูกันว่าแก่นของปัญหาคืออะไรทำไมเทียบแบบนี้อาจจะไม่ work เท่าไหร่
ครับผม
เริ่มจากตัวคำถามเลยนะคะ ถ้าคนทำขนมปังอบเค้กใครอบคนทำขนมปัง เป้าหมายก็ชัดๆเลยคือจะถามต่อว่าแล้วใครสร้างผู้สร้างใช่ไหมคะ
ครับ
เหมือนจะชี้ให้เห็นปัญหาที่เรียกว่า infinite regress หรือการถอยหลังไปเรื่อยๆ หาจุดเริ่มไม่ได้
ใช่ครับ แล้วตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดที่เอ่อที่นักวิจารณ์เขาบอกว่ามันคืออุปมานเท็จ หรือ false analogy
อุปมานเท็จยังไงหรอคะ
คืออย่างแรกเลยนะครับ มันเป็นการเปรียบเทียบของที่ไม่เหมือนกันเลย คือเค้กเนี่ยมันเป็นวัตถุทางกายภาพใช่ไหมครับ
ค่ะ จับต้องได้
ใช่ครับ มีส่วนผสม มีกระบวนการอบที่ชัดเจน แป้ง น้ำตาล ไข่ อบออกมาเป็นเค้ก อันนี้เราเข้าใจได้ แต่พอเราพูดถึงผู้สร้างในบริบททางปรัชญาหรือศาสนาหลาย ๆ แห่งเนี่ยนะครับ คือเอ่อผู้สร้างมักจะถูกนิยามว่าเป็นสิ่งที่ต่างออกไปเลย อาจจะอยู่นอกเหนือกฎฟิสิกส์ นอกเวลา ไม่จำเป็นต้องมีจุดเริ่มต้น หรือว่าไม่จำเป็นต้องถูกสร้างเหมือนวัตถุทั่วไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับเอาของสองอย่างที่เอ่อพื้นฐานมันต่างกันคนละเรื่องเลยมาเทียบกัน
ถูกต้องครับ มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า category error หรือว่าจัดประเภทผิดพลาดไป
Category error
ครับผมมันคล้ายๆกับเราถามว่าเลข ห้า มีรสชาติอะไรนะครับ
ฮ่าค่ะค่ะ มันฟังดูแปลก
เหมือนกันครับ
อืมอืม เข้าใจประเด็นเรื่องประเภทที่ต่างกันแล้วค่ะ แต่ถ้ามองในแง่โครงสร้างของข้อโต้แย้งล่ะคะ เรื่อง infinite regress ที่ว่าถ้าทุกอย่างต้องมีสาเหตุ แล้วมันจะไปจบที่ไหน การเปรียบเทียบนี้ก็พยายามจะชี้จุดอ่อนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาพยายามจะโจมตีตรงนั้นแหละครับ แต่ว่ามันก็อาจจะพลาดเป้าไปนิดหน่อย เพราะว่าแนวคิดเรื่องสาเหตุแรกที่ไม่ถูกสร้าง หรือ uncaused cause เนี่ย จริง ๆ มันถูกเสนอขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหา infinite regress นี่แหละครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ อย่างนักปรัชญาเช่นโทมัส อาควินัสเนี่ยเขาเสนอว่ามันต้องมีจุดเริ่มต้นสักอย่างที่เป็นสาเหตุแรก ที่ตัวเองอ่ะไม่ต้องมีสาเหตุ ไม่อย่างนั้นมันก็จะถอยไปไม่สิ้นสุดจริง
เหมือนเป็นเอ่อจุดเริ่มต้นจริง ๆ ที่ไม่ต้องมีอะไรมาก่อนหน้า
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ ดังนั้นการถามว่าใครสร้างผู้สร้าง หรือใครอบคนทำขนมปังเนี่ย มันก็เลยเหมือนเป็นการตั้งคำถามที่ไม่ยอมรับคำตอบ หรือนิยามที่ฝ่ายที่เชื่อเรื่องผู้สร้างเขาให้ไว้ตั้งแต่แรก
อ๋อ คือเหมือนกับว่า คนถามยังยืนกรานจะใช้กฎของโลกเรา ที่ทุกอย่างมีสาเหตุ ไปใช้กับสิ่งที่ถูกนิยามว่าอยู่นอกเหนือกฎนั้น
ใช่เลยครับ มันเหมือนยืนยันจะใช้กฎของเค้กกับคนทำขนมปัง ทั้งที่ตามนิยามแล้วคนทำขนมปัง ในที่นี้คือผู้สร้างไม่ได้ถูกอบขึ้นมาแบบเค้ก
ฟังดูแล้วการเปรียบเทียบเรื่องเค้กนี้มันเอ่อเหมือนจงใจทำให้เรื่องมันง่ายลงมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ลดทอนแนวคิดที่ซับซ้อนมากๆ เรื่องสาเหตุแรก เรื่องผู้สร้าง ให้เหลือแค่เรื่องง่าย ๆ อย่างการทำขนม ซึ่งพอฟังเผินๆมันก็ดู เออ จริงด้วย ใครอบคนทำขนมปังล่ะ
ใช่ครับ มันเป็นกลวิธีที่ทำให้ดูเหมือนจะมีเหตุผลนะ แต่พอวิเคราะห์ลึกลงไปมันเปรียบเทียบสิ่งที่ไม่ควรเปรียบ แล้วก็มองข้ามหลักการสำคัญที่ตัวเองพยายามจะโต้แย้งอยู่ คนที่สนับสนุนแนวคิดเรื่องผู้สร้าง ก็ก็ชี้ได้ง่าย ๆ เลยครับว่า การเปรียบเทียบนี้มันใช้ไม่ได้ เพราะตามนิยามแล้วผู้สร้างไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกับเค้ก ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎเหตุผลแบบเดียวกัน
งั้นสรุปได้ไหมคะว่า การใช้คำถามใครอบคนทำขนมปัง มาโต้แย้งเรื่องผู้สร้างเนี่ย ก็เป็นตรรกะวิบัติแบบอุปมานเท็จ เพราะว่า หนึ่ง คือเอาของคนละประเภทมาเทียบกัน แล้วก็ สอง คือเหมือนไม่เข้าใจหรือไม่ยอมรับนิยามพื้นฐานทางปรัชญาหรือเทววิทยาที่ตัวเองกำลังพยายามจะวิจารณ์อยู่
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ชัดเจนเลย แต่ก็มีอีกมุมที่น่าสนใจนะครับ แม้ว่าอุปมาเรื่องเค้กนี้อาจจะมีข้อบกพร่องทางตรรกะอย่างที่เราคุยกันไป แต่การที่มนุษย์เราพยายามตั้งคำถามถึงจุดกำเนิด หาเหตุผล หาที่มาที่ไปอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถึงแม้บางทีจะใช้การเปรียบเทียบที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นักก็ตาม
ค่ะ
มันก็อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธรรมชาติของเรานะ ความอยากรู้อยากเห็น ความพยายามที่จะทำความเข้าใจแนวคิดที่มันเอ่อมันใหญ่มากๆ มันซับซ้อนหรืออยู่เหนือประสบการณ์ปกติของเรา
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ มันบอกอะไรเกี่ยวกับวิธีคิด หรือความพยายามเข้าใจโลกของเราบ้างไหม อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อกันได้นะครับ